รางวัลประจำปีโค้ดยอดเยี่ยมและยอดแย่ได้แก่ RN Channel ขอเสียงเฮดังๆหน่อยเร็ว ต้องขอแสดงความปิติยินดีมานีมานะมาฆบูชาชูใจด้วยนะคะสำหรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ถือเป็นอุบัติการและวิบัติการครั้งยิ่งใหญ่มากที่มีชาแนลนี้แปะอยู่ในหลืบของยูทูปไทยนะคะลำดับต่อไปขอเชิญตัวตายตัวแทนชาแนลขึ้นมารับช่อดอกไม้และโล่ประกาศนีย์กุลพร้อมกล่าวอาราธนาศีลกล่าวความรู้สึกบนเวทีด้วยค่ะ ครับคุณลินเอชานะครับจะเป็นตัวตายตัวแทนนะครับเพื่อมารับโล่ครั้งนี้ครับ ครับขอเรียนเชิญคุณบรรจงคงจนันท์ขึ้นรับช่อดอกไม้และโล่รางวัลครับ และคุณน้ำตาลเบอร์นิ่งติดภารกิจครับไม่สามารถมาร่วมงานได้ดังนั้นเชิญคุณรินครับ
อา รู้สึกเป็นเขียดจริงๆกับรางวัลนี้ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เวรกรรมติดจรวดไปขนาดนี้ มันแบบ ติดอยู่ที่ริมฝีปลวก คือไม่คาดคิดว่าผลงานที่ทำจะนำพาชีวิตมาสู่จุดนี้ได้จริงๆ ทุกอย่างมาจากกำลังใจของทุกๆคน ถ้าไม่มีทุกคน RN ก็คงไม่เก่งกันจนถึงเพียงนี้ ทุกคนให้รางวัลอันทรงเกียรติชิ้นนี้แก่เรา ดังนั้น ขอบรมขอบคุณมากค่ะ ว้า
รู้สึกเหมือนเธอแอบมี something เท่าที่เห็นเธอรู้กรน must be something
ถ้าตบหน้าเธอแล้วไม่จบเรื่องไม่สงบฉันก็ต้อง nothing something something นะ
ที่จริงเธอต้องการอะไรอยู่ในหากันให้ได้ดิเธอเข้าใจไหม อย่าให้มันเหนื่อยนะเธอเข้าใจไว้ Say what you want Say what you want นี่ที่จริงเธอต้องการอะไรอยู่แน่ยา พี่คะจะไปไหนคุยกันก่อนเด้พี่คะจะไปไหนคุยกันก่อนเด้พี่คะจะไปไหน
ไม่มีอะไรดีไปกว่าเธออีกแล้ว
Someone call the doctor จับฉันไว้ดีเลยนะความรักกำลังทำให้ overdose ยิ่งนานไปเธอรู้ไหมอาการมันแย่ลงไปเท่าไรควบคุมตัวเองไม่ได้มันเป็นเพราะ Oh too much รู้ไหม Your love เป็นเพราะ overdose too much รู้ไหม Your love เป็นเพราะ overdose
เธอบอก to be
ทุกคนมาละเซไม่ว่า money หรือว่า power กูจะชอบตัดตัดแต่มาละลาอาจจะไม่ดีแต่ว่าผู้ใหญ่ก็คงไม่พ้นความฟินนั้นสักทีหรอก
ถ้าที่ฉันมีมันก็ดีดีแล้วมันก็ซ้ำซ้ำซ้ำอยู่นั่นแหละไม่ว่า money หรือ power เราจะไม่หยุดทนทำตามคำที่ฉันลา ว้าวว้าวว้าวงบที่มีใช้ต้องการวันไหนไม่พอช่วยมา รู้เอาไว้สนะว่าเงินต้องครบให้ทันต้นเดือนฟ้องแม่แล้วนะถ้าวันพรุ่งนี้ยังไม่มีตังค์แม่ถูกหวยก็ยังจะได้ค่าบัตรคอนสักที
และชาตินี้จะมีตังค์ไหม
เอาสิ
จะช่วยเธออยู่
จบเพลงนี้คนฟังจะว่ายังไง Hey mama ชิตาแบบว่าไอ้ยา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  ฉันแค่พยายามจะลบเธอจากใจไอ้ยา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  เหมือนว่ามีอะไรดีๆหายไป และน้ำตามันก็ไม่ยอมหายไป จากความรู้สึกคนที่ต้องมาเจ็บแทน you can do that
จะไม่กลับไปกินเอาชาโลชาโล
ก็ไปถึงกันนานจะไปโลดไปโลด
ทางที่ถูกที่เธอต้องก้าวต่อไป You ain't gonna change ไม่ต้องกลับมา ทางที่เธอจากไปมันไม่มีอีกแล้ว